เห็นนาน ยุ่มศรัทธาพี่น้องไม่พี่น้องไก่พี่น้องไก่ที่ไหลเข้าว่าลังมา พวกพ่อลุงกะเมียป่าดอกดาเบาทั้งเอาอาทางสีกาคณะนางโมสติน้อสาวน้อย เออวันนี้เป็นดอกวันมื่นคือผ่านมาบ่แปรเปลี่ยนเดือนกะเดือนอีเครื่องบ่เปลี่ยนขึ้นกะแม่นแหลมและเห็นโยมตั้งยิ้มแย้มฟังว่าแจ่มสอนแก้มเด้อสองตาแนมลานคนเดียวบ่เกี่ยวแลดอกองค์เทามารุมเอาแต่องค์น้อยเพื่อนที่ว่าเป็นของแปลกแยกไปใส่นนมองกองสายตาจ้องแม่นบ่วางนะเบื้องโลดทอบ่ได้จางคือนั่งวิกงานวัดเบื้องจนตาเป็นมันวับสร้างทอว่าบ่ไปว่าอางเด้อเพิ่นว่าซาแต่องค์น้อยก็ตามใจแต่สิเบิ่ง โยมพอออกแม่ออกเอ้ยอาตมาคนใจเถิงเบิ่งลงไปบ่ขี้ขานบ่แถมแบ่งห้ามเบิ่งดอน นะ อาตมามามือดีบ่ในท่าฮอดแปลงแนวพระเทศบ่แม่นลำข้ามัดจำสัญญาเสียนกมัดคายบ่มีจอยเออเจ้าสิใสสมพานหลายถวายหน่อยก็ตามใจแต่สิใส โยมพอออกแม่ออกเอ้ยคันใส่ไหลบ่เครียดซ้ำคันใส่หน่อยจากจาง ดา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 
เห็นว่าละแม่ออกบ้านป้าจันบ้านวังไผ่บ้านวุ้งคา <laughs> เออเออนั่นล่ะเออพระเอกคอยว่าจะไหนวังหันขันใส่ลายบ่เขียดซ้ำขันใส่หน่อยจักจังดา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 พะนะ
จังว่าหยอกเจ้าเล่นขันร้องใจรอกเจ้าเบิ่งมันเสียเย็นจังน้ำนะหรือสิหอน เมียนดังไฟดันดอกนาน สะอาดสะอาดโย